ทีม love ทีม
Dance
dance ไปแล้ว เหลือพวกคุณแล้วครับทีมฟิน
นี่
อยาก
จะรู้จริงๆ
ได้หมดครับ พวกเราได้หมดครับ
ดูซิจะมี
คือต้องบอกว่า
มีอะไรมาโชว์
ท่าของเราเนี่ยมัน basic ง่ายมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนว่ามันทำยังไง
อ่า
ได้หันหลังหันหลังหันหลัง
ผม
มา music
อะไรอะไรของเขาเนี่ย
โอ้ยหน้าจอนี่ disconnect กันไปหลายจอเลยนะ
ถอดเลย
ถอดเลย
ถอดเลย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 
ใจเย็นใจเย็น
คุณงงใช่ไหมครับว่ามันทำยังไง
สอนหน่อยฮะ
สอนสอนนะครับ
ไปพี่พลจัด
อย่างแรกนะครับหันหลังก่อน
หันหลัง
ดูทางซูมด้วยนะครับ
step แรกครับผม เพื่อนเรียกหันหลังไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มองพื้นแล้วค่อยไล่ขึ้นมาข้างบนอ่าจากพักหนึ่งหัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ
เราต้องหัวเราะแบบ inner แบบว่า
inner
เซ็กซี่ด้วย
กุ้งกิ่มหัวเราะแบบกุ้งกิ่มอ่ะ
แล้วก็เริ่มแล้วก็เริ่มปวดคอ เริ่มปวดคอ
คอ
แล้วก็กินส้มตำแบบ สิบ เม็ด
อุ้ย
นั่นแหละเรามาลองละสิบสองคนไหม
มา
มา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 
ให้คนที่บ้านทำด้วย
หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลัง
อะไรวะ
มา music
เพื่อนเรียกครับเพื่อนเรียก มองพื้นก่อน
หัวเราะ
โอ๊ยปวดคอปวดคอ
ปวดคอ
ส้มตำมา
กินส้มตำแบบสิบเม็ด
เขิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอพี่จ๊อบผมจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตอนปวดคอนี่เสียงก๊อกก๊อกก๊อก
ปวดจริง